เจเจก่นอนเลยก็ได้เี okay. อ <c oughs> อก็ดีใจมากๆครับเพราะว่าการโพสต์ทางนี้เนี่ยพิเศษกว่าปกติเพราะว่า่าหนังเรื่อง The Bright เนี่ยครับก็คือเป็นการร่วมทุนกันระหว่างทางไทยแล้วก็เวียดนามครับผมถ้าเราก็จะมีทั้งทีมไทยที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทีมเวียดนามด้วยแล้วก็นักแสดงเวียดนามแล้วก็นักแสดงไทยด้วยครับผม <c oughs> เรื่องเราเป็นก็มีเจ้าสาวเวียดนามกับเจ้าบ่าวคนไทยรวมกันแต่งงานบอกเยอะไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสปอยแต่รู้แค่มีมีมผีมีแอคชั่นมีคาตากรมีทริลเลอร์แอคชั่นมีเยอะแยะที่ในหนังนี้ก็พอจากนี้ก็ี้5ปีแล้วผมเขียนบทนี้แต่ผมหาพันเนอร์ที่แบบรวมงานกันได้คือผมหาไว้ที่แบบ ที่มีโปรดิวเซอร์ห่างมาแค่เวียดนามกับไทยก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็ก็บทมันดีอยู่แล้วแล้วเขาก็ช่วยพอดีคาะที่หางมากกว่า่ะเป็นไงบ้างค่ะทั้งานกับกพี่ลีเนี่ยค่ะคุณผู้ชมทุ่ How do you feel about co-production with Thailand for this new project? I feel very like it's my pleasure to have a co-production with Thailand and with Lee. Um, I think it will be a very nice combination. to see the Vietnam and also the Thai country in the same film. Uh, can you speak again about how you about co-production Thailand? So again? yeah, you yeah, talk again? Yeah, yeah. Okay, okay. Um, it's my pleasure to do a co-production between Vietnam and Thailand, between my company and Lee's company. ู้สึกยินดีเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ร่วมงานกับระหว่างคอมมานีของเขาบริษัทของเขากับบริษัทของทองคำกรีมในครั้งนี้ค่ะ Because both of the film markets are expanding and are growing, I believe that this combination will be wonderful for both of the film markets. เพราะว่าตลาดหนังเนี้ยเริ่มเติบโตขึ้นเรื่อยๆเขาเลยหวังว่าการที่แบบว่าทำงานหนังรอบนี้อาจจะทำให้แบบว่าเกิดอะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจมากขึ้นในวงการหนังค่ะ And at the same time, I hope that the Thai audience and lots of the vietnamese audience will welcome the film because for the first time you're going to see vietnamese culture and thai culture in the same film แล้วเขาก็หวังว่าอยากให้ผู้ชมที่เป็นชาวไทยแล้วก็ชาวเวียดนามเนี่ยได้รับชมแล้วก็เปิดรับกับหนังเรื่องนี้มากเพราะว่ามันจะมีทั้งวัฒนธรรมไทยแล้วก็วัฒนธรรมเวียดนามในนี้ค่ะนะค่อที่มาเค้าแต่แรก่าร่วมงานกันนะคะที่มีอบไว้ t ข้าว่อยเรว้าสวัสดีค่ะ uh, uh, this is the first time i have chance to work with JJ นี่คือเป็นครั้งแรกที่เขาได้ทํางานร่วมกับ JJ ค่ะ i think JJ is very talented and professional เขามองว่าคุณเจเลอร์เนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญโปรเฟชชั่นอลมากๆค่ะ so I feel very um, easy to work with him because this is the first time I have chance to work with another actor actor from another country okay. นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ทำงานร่วมกับดาราคนอื่นในประเทศอื่นแล้ว,ลวการที่เจเลอร์เนี่ยมีความเชี่ยวชาญเนี่ยทำให้เขาอทำงานของเขาได้ง่ายขึ้นด้วย and in the movie uh he support me a lot teach me how to speak thai and uh, and and give me a lot of chemistry to work with on the scene so i'm feel very happy ในการถ่ายทําเนี่ยค่ะเจเลอร์เนี่ยคอยซัพพอร์ตเคามากทั้งในเรื่องของการสอนภาษาไทยในการพูดภาษาไทยแล้วก็ในเรื่องของการที่ทําเคมีระหว่างนันโอเคเจเจ๊ๆขอบคุณ ก็ผมก็ดีใจมากๆครับเพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันที่ได้ร่วมงานกับชาวต่างชาติครับแล้วก็เป็นปกเทศกับต่างชาติด้วยอะไรเงี้ยก็คือทางริมาแล้วก็นักแสดงคนื่นนอครบก็มีจุนบูนะครับแล้วก็มีต่อด้วยที่เบบเล่นไปกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้ร่วมงานกันในเรื่องนี้ครับผมแล้วทีมฝั่งไทยก็แน่นๆกันทุกคนแล้วก็ร่วมมือกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้วิธีการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างง่ายมากครับผม ยากยๆเลยครับมนต้องมีแบบหลายภาษาด้วยอะไรเงี้ยในการถอ่าผมว่าก็ใช้ใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเราก็สื่อสารเป็นภาษาอังกฤษในกองถ่ายอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราอะเราก็ต้องค่อนข้างโฟกัสกับการถ่ายทำนิดนึงเพราะว่าอ่าเรื่องของการแสดงการสื่อสารก็สำคัญอะไรเงี้ยครับเช่นคือการสื่อสารว่างทีมก็สำคัญอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราต้องโฟกัสพิเศษผมรู้แนที่กับที่่อก็สนุกครับผมคือด้วยความที่เราไปถ่ายทำกันที่ เชียงใหม่ด้วยครับผมก็ลเลยทําให้แบบผมค่อนข้างคุ้นเคยกับอยู่แล้วเพราะว่าเป็นบ้านของตัวเองอะไรเงี้ยครับผมมันก็ทําให้บรยากาศมันค่อนข้างชิลแล้วก็เป็นช่วงหน้าฝนด้วยมันก็เลยอากาศค่อนข้างดีครับผม,ยมอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะจะแตกต,ต่างแล้วก็ให้แง่มุมหรือว่าให้ความสนุกกับืนครับผมผมว่าสิ่งที่ทําให้หนังเรื่องนี้มันแตกต่างจากหนังผีเรื่องอื่นๆะก็คือความเป็นเวียดนามกับไทยที่มันผสมกันนี่แหละครับเพราะความ,มที่เราไม่เคยเห็นแบบค้เาเจอ ของเวียดนามกับไทยที่มันมาบวกกันขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ยรวมถึง c าเช u r e ในเรื่องหนังในในสิ่งที่เล่าอ่ะมันก็จะมีความเป็นแบบเป็นเป็นพิธีกรรมแบบไทยแบบดั้งเดิมด้วยอะไรเงี้ยก็เลยอยากให้ทุกคนเห็นกันครับแล้วก็เรื่องของเซ็ตนักอองแอบต่างต่างมันก็แน่นมากเช่นกันครับแรแลวก็เหมือนเจเลยค่ะเป็นเรื่องแรกที่ได้ทำกับ มีนานเชี n a นแบบคอ r p ปอเรชันนะคะก็เลยรู้สึกว่าตื่นเต้นมากตอนแรกที่ไดรับแต่มันก็ผ่านได้ดีแล้วก็ที่ถามว่าแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงก็คือรู้สึกว่ามันมีการผสมหลายๆอย่างในหนังที่ไม่ใช่เรียกว่าสยองขวัญอย่างเดียวแต่มันมีด้านแอคชั่นด้านวัฒนธรรมด้วยค่ะใช่ด้านประเพณีด้วยค่ะก็ฝักด้วยค่ะรวบเลยแต่แ เดิมเหมือนกันใช่ไหมคะต้องรู้สึกออกค่ะช่องลมหนูหนูรู้สึกว่าตื่นเต้นค่ะเพราะว่าหนูมองเวียดนามเป็นแบบบ้านหลังที่สองอยู่แล้วค่อนข้างไปบ่อยแล้วก็เลยดีใจที่จะได้ร่วมงานกับเพื่อนบ้านตัวเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งแค่รู้สึกว่าเดอะบ่ายจะพาเราแบบย้อนกลับไปริมรถกลิ่นเก่าๆแล้วก็ได้รับวัฒนธรรมจากสองประเทศอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกอยากให้ทุกคนติดตามแต่เราก็เล่นเป็นผีเรื่องแรกด้วยใช่ไหมคะอ๋อใช่ค่ะ ใช่ a l เ e n g e ค่ะเพราะว่าตั้งแต่หนูรู้ว่าหนูจะได้เป็นผีหนูก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆแล้วก็แบบถวายตัวให้เลยหนูหนูครับหนูก็ครับก็ตื่นเต้นและดีใจนะครับที่จะได้ร่วมงานกับทางเวียดนามแล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะไอ้เรื่องเรื่อง สีเนี่ยมันมีเยอะนะก็ะเล่นมาหลายเรื่องแต่เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ประทับใจอย่างหนึ่งเพราะว่ากว่าเราจะเดินทางขึ้นไปกว่าจะไปถึงกองถ่ายมันยากลำบากแม้กระทั่งฝนตกแนละ้วผู้กลับยังไม่ยอมหยุดถ่ายมันได้ฟิลตรงนั้นแหละครับแล้วเรื่องราวมันน่าสนใจมากเห็นผูกสาวบอกว่ายังสปอยไว้ยังไม่ได้สปอยใช่ไหมครับก็อยากให้ติดตามนะครับเรื่องนี้แล้วนักสแสดงของเราก็ทํางานกันอย่างหนักทุกคนนักสแสดงเวียดนามก็เก่งมากเราสามารถ จูนกันได้ง่ายนะครับเพราะว่าด้วยความที่เราจะเป็นกันเองนะครับแล้วก็ปรับก็ได้รับดั้กล้องก็ก็ดีทํางานไม่ต้องมีการดุไม่ต้องมีการด่าคือค่อยๆไปค่อยๆไปงานจะออกมาดีมากเลยครับเห็นตัวอย่างพื้นที่ล่าโหน่าสนใจมากไงต้องคอยติดตามนะครับพอแล้วนะครับสนุกแน่ๆครับขอบคุณมากครับใได้ใช่ไหมคะขึ้นหได้สองคนเลยผ่านอย่น่มสองคนเลย สวัสดีค่ะชุนภูนะคะคงเสืองครับสันคงเสืองก็นกับสันก็คือคนเวียดนามค่ะเป็นคนเวียดนามค่ะแต่ว่าพูดไทยได้ก็ขอพูดไทยแล้วค่ะนะคะแต่ว่าอาจจะแบบมีบางคําที่พูดไม่ชัดบ้างไม่เป็นไร <laughs> ครับก็เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายหนังที่ไทยค่ะก็รู้สึกดีใจมากที่ได้มีโอกาสนี้แล้วก็รู้สึกว่าพี่ๆทีมงานนะ่ารักมากหวังว่าจะมีโอกาสหน้าได้ ไปที่ไทยแล้วก็ได้ไปถ่ายหนังแล้วก็ร่วมง,งานอีกมากมายค่ะสำหรับซันตื่นเต้นมากครับดีใจมากครับที่ได้ร่วมง,งานกับคนไทยกับประเทศไทยเป็นคนที่ชอบประเทศไทยเป็นหลายปีแล้วครับชอบถึงขนาดเรียนภาษาไทยเองด้วยแล้วก็อันนี้มันเป็นเรื่องที่สี่ของ,ของที่ไทยนะครับแต่ความรู้สึกมันยังตื่นเต้นเหมือนอครั้งแรกเลยนะครับ เราอย่างไรก็ฝากทุกคนติดตามเ h e b l i n ด้วยครับค่ะครับภาพยนตร์เนาะปีหน้านะคะปีหน้าค่ะใช่ค่ะก็ฝากภาพยนตร์เรื่อง The Blind นี่นะคะปีหน้าช่วงเดือนอประมาณช่วงสงกรานต์อาจจะมียกใช้ทันในสาขาสงกรานต์นี้นะคะก็จะได้มีโอกาสชมกันนังสยองขวัญระทึก แต่มันไม่ใช่สยองขวัญแบบว่าน่ากลัวด้วยภาพหรือด้วยด้วยาภาพขนาดนั้นแต่มันจะมีความจิตวิทยาอะไรตรงนี้ที่แบบมันน่าสนใจอีกแบบหนึ่งค่ะอย่างไรฝากติดตามด้วยนะคะ